ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาแจกตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับ และเป็นตั้งค่าที่แบบว่าติดหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวที่อยู่ในเกมนะครับ Free Fire ก็คือต้องเป็นตั้งค่าของพี่เท่านั้นนะครับ และตั้งค่าตัวนี้นะครับเป็นตั้งค่าของพี่เองเลยนะครับเนาะก็หลายๆคนขอมานะครับอยากได้ตั้งค่าของพี่นะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับก็คือพี่ใช้ตั้งค่าตัวนี้ประจำเลยนะครับเนาะแล้วก็ test ก็คือสามระบบเหมือนเดิมนะครับเนาะ test คนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับก็คือดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปห้านัดนะครับ test คนดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับเนาะก็ test ไปสิบนัดดึงหัวได้แปดนัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับ test ไปสิบนัดเข้าหัวไปสิบนัดเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของช่องพี่นะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็สามารถไปดึงหัวได้และก็ใช้ในการดึงหัวได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรยังไงประมาณไหนบ้างนะครับทุกคนก็อันแรกนะครับให้ทุกคนใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบได้เลยนะครับทุกคนถ้าใส่ประมาณนี้นะครับก็คือมันจะดีมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าทุกคนใส่ประมาณนี้นะครับก็คือสามารถตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะครับก็สามารถตั้งได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่พี่คนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับก็สามารถตั้งได้เลยนะครับและต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับก็คือแบบว่าถ้าตั้งประมาณนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับถ้าตั้งแบบนี้นะครับจะเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับเพราะว่ากล้อง Red Dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับเพราะว่าหลายๆคนใช้ไปดึงหัว one shot นะครับเรียกว่ากล้อง Red Dot ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับต่อมาเป็น scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับทุกคนก็คือถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเมื่อหลุดจากกล้อง Red Dot แล้วนะครับปืนปืนนั้นมีแค่ scope คูณสองหรือว่าเกมเกมนั้นเราใช้ได้แค่ scope คูณสองนะครับก็คือถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับ scope คูณสองก็จะช่วยเรานะครับหรือว่าศัตรูขยับออกไปนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า เลยกล้อง Red Dot ไปแล้วนะครับกล้อง scope คูณสองก็จะเข้ามาช่วยเรานะครับก็สามารถตั้งอยู่ที่หนึ่งสามห้าได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็น scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยกับห้าได้เลยนะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับก็ตั้งได้เลยนะครับหนึ่งร้อยกับห้าเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคนรับประกันเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอันต่อมาก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คืออันสุดท้ายนะครับก็ตั้งอยู่ที่ แปดสิบห้า ได้เลยนะครับถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับก็คือตั้งค่าจะออกมาดีมากๆนะครับและถ้าตั้งตามพี่นะครับเรียกได้ว่ามันจะดึงหัวโคตรง่ายเลยนะครับถ้าทุกคนตั้งตามพี่ทุกขั้นตอนนะครับอันนี้เป็นแค่ขั้นตอนแรกในการตั้งค่าเท่านั้นนะครับยังเหลือการควบคุมนะครับหรือว่าตำแหน่งอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะสอนเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าถ้าตั้งตามพี่เป๊ะๆนะครับยังไงก็ดึงหัวขึ้นดึงหัวดีแล้วก็ดึงหัวได้เร็วแน่นอนสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็ยิ่งดึงได้ดีขึ้นนะครับทุกคนก็คือ อันนี้เป็นการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับอันแรกก็ให้ใส่เป็นเริ่มต้นไปได้เลยนะครับอันที่สองก็ให้แสดงเมื่อสโคปนะครับอันที่สามก็ให้เราเปิดนะครับที่เหลือเปิดทั้งหมดเลยนะครับนอกจากว่าพี่ไม่แนะนำในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับก็สามารถตั้งได้ตามใจหรือว่าฟรีสไตล์ได้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าฟรีสไตล์ได้เต็มที่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้านอกเหนือจากที่พี่แนะนำนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ห้ามอยู่แล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนและต่อมานะครับเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะก็คือเรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็คือ สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด นะครับอันนี้นะครับอยากแนะนำว่ามือถือหน้าจอที่แบบว่าเล็กๆนะครับตั้งอยู่ที่ สี่สิบแปด แล้วกันนะครับแล้วก็ขนาดปัจจุบันที่ทุกคนดูคลิปที่อยู่หรือว่าเล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับเนาะส่วน หกสิบแปด นะครับสำหรับ iPad และในคอมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับก็ลองตั้งดูได้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็คือตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเป็นลูกศรสีแดงนะครับก็คือขีดขึ้นเป็นการดึงหัวนะครับเนาะเรียกได้ว่าต้องดึงประมาณนี้นะครับลูกศรสีแดงขีดไว้นะครับเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับทุกคนก็ลองตั้งดูได้ไม่เสียหายนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ลองตั้งดูได้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมามาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างนะครับก็คือกราฟิกนะครับอย่างแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นไปก่อนเลยนะครับแล้วก็มือถือกลางๆตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเล่นได้กระตุกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับส่วนมือถือแรงๆนะครับก็แนะนำให้เปิดระดับสูงปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ สามารถตั้งตามกันได้นะครับ ทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่เป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับก็คือขอมานั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็คือแถมให้ละกันนะครับสำหรับ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับแล้วก็ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าของใครก็คอมเมนต์มาได้เพิ่มเติมนะครับแต่ตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้สำหรับ ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเผื่อคนแบบว่าสงสัยนะครับว่าต้องตั้งหรือเปล่านะครับก็คืออยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับถามว่าผล test ดีไหมนะครับก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับเนาะว่าขนาดคนที่ดึงหัวไม่เป็นก็ยังดึงหัวขึ้นเลยนะครับก็คือไม่ใช่ว่าตั้งค่าที่ดีแล้วนะครับจะทำให้เราเก่งขึ้นเลยนะครับไม่ใช่นะครับก็คือตั้งค่าที่ดีนะครับมีไว้สำหรับการดึงหัวและฝึกฝนให้เก่งขึ้นได้เร็วกว่าคนที่ไม่ตั้งค่านะครับและที่สำคัญก็คือถ้าเรามีตั้งค่าดีๆนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าเราจะเก่งกว่าทุกคนเลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่มีตั้งค่าดีๆนะครับเรียกได้ว่าต่อให้ฝึกก็จะช้านะครับในการดึงหัวที่แบบว่าจะเข้าหัวนะครับทุกคนเอออันนี้เราก็นำไปหนึ่งก้าวแล้วนะครับสำหรับดึงหัวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเราไม่ดึงหัวนะครับ skin ปืนเราไม่แรงก็สู้เขาไม่ได้ในปัจจุบันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยละกันสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย